กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มีหน้าที่รับผิดชอบให้บริการคนต่างด้าวที่พักอาศัยในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ทั้งงานการให้บริการด้านการเดินทางข้ามแดน เพื่อสอดรับกับการพักอาศัย การค้า การลงทุนของชาวต่างชาติในเขตพื้นที่ การรักษาความมั่นคงของประเทศในด้านการควบคุม สืบสวน บังคับใช้กฎหมาย และการบริการคนเข้าเมืองอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีหน่วยงานในสังกัด อำนาจหน้าที่และศูนย์บริการดังต่อไปนี้ ฝ่ายอำนวยการมีหน้าที่รับผิดชอบ สนับสนุนส่งเสริมงานด้านต่างๆ งานเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กองกำกับการ1มีหน้าที่รับผิดชอบการขอมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร งานตรวจสอบออกใบสำคัญถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร งานตรวจลงตรา งานเปลี่ยนประเภทการตรวจลงตรา งานขออนุญาตให้คนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร ขออนุญาตเพื่อกลับเข้ามาในราชอาณาจักรอีก และงานทะเบียนคนต่างด้าว กองกำกับการ2มีหน้าที่รับผิดชอบ งานขออยู่ต่อในราชอาณาจักร เป็นการชั่วคราวของคนต่างด้าว งานรับแจ้งและเตรียมข้อมูลการเข้าพักอาศัยของคนต่างด้าว และงานตรวจสอบข้อมูลกรณีหนังสือเดินทางสูญหาย กองกำกับการ3มีหน้าที่รับผิดชอบ งานขออยู่ต่อตามกฎหมายพิเศษและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการดำเนินการอื่นๆ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการจัดตั้งศูนย์ดำเนินการวีซ่าและการทำงาน กองกำกับการสืบสวนมีหน้าที่รับผิดชอบงานสืบสวน การป้องกันปราบปราม ขยายผลการกระทำความผิดของคนต่างด้าว อาชญากรรมข้ามชาติ แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย รวมทั้งสืบสวนข้อเท็จจริง การขออยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวของคนต่างด้าว และกฎหมายอื่นที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรับผิดชอบ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1ให้บริการคนต่างด้าวที่พักอาศัยในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีศูนย์บริการ 5 แห่งดังนี้ 1. สำนักงานศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารรัฐประศาสนภักดี เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 2. ศูนย์ดำเนินการวีซ่าและใบอนุญาตทำงานชั้น 18 อาคารจามจุรีสแควร์ ถนนพญาไทเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร 3. ศูนย์บริการแรงงานต่างด้าว ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว 4. ศูนย์บริการแรงงานต่างด้าว ศูนย์การค้าบิ๊กซีดอนเมือง 5. ศูนย์บริการแรงงานต่างด้าว ศูนย์การค้าบิ๊กซีราชบูรณะ ทั้ง 3 ศูนย์นี้ให้บริการแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ได้แก่ ลาว เมียนมา และกัมพูชา ที่พักอาศัยในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร นอกจากนี้กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1ยังมีการบริการตรวจคนเข้าเมืองเคลื่อนที่ หรือ Mobile Service เพื่อขับเคลื่อนงานการบริการตรวจคนเข้าเมืองให้ทั่วถึง และครอบคลุมเขตพื้นที่รับผิดชอบ สะดวกรวดเร็ว และเกิดความพึงพอใจต่อการให้บริการอย่างสูงสุด สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1รวมถึงระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และงานบริการต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ bangkokimmigration.go.th หรือสอบถามได้ที่สายด่วน 1178